สวัสดีเพื่อนๆพบกับผมพีเดี๋ยวรู้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้พีก็จะมาเปิดความจริงของ 3 นินจาในตำนานในการ์ตูนนารูโตะกัน ซึ่ง 3 ตัวละครในตำนานของนารูโตะเนี่ยก็จะหมายถึงจิไรยะ ซึนาเดะ และโอโรจิมารุนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวละครนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นราวๆ200 กว่าปีก่อน เรื่องจิไรยะโกเกสึโมโนกาตาริ ซึ่งถูกบันทึกครั้งแรกในช่วงกลางทศวรรษ 1800 เริ่มตั้งแต่ปีคศ 1839 เป็นเวลากว่า 30 ปีที่นวนิยายเรื่องนี้ได้กลายมาเป็นนวนิยายยอดนิยมจำนวน 43 เล่มด้วยกัน โดยมีผู้พันทั้งหมด 4 คน ถ้าเพื่อนเคยอ่านการ์ตูนนารูโตะเนาะก็จะคงคิดว่ามันเป็นการ์ตูนที่ยาวนานมากเลยใช่ไหมครับ แต่เรื่องราวนิทานพื้นบ้านเนี่ยกลับยาวเป็น 10 ปีเลยทีเดียวกว่าจะจบ พอฟังดูแล้วก็คล้ายกับการ์ตูนในสมัยนี้เลยเนาะที่บางเรื่องก็ออกสัปดาห์ละตอน หรือบางเรื่องอย่าง Hunter x Hunter ที่ออกปีละตอน แม่แบบนี้คนอ่านกับคนเขียนใครจะไปก่อนกันละเนี่ย เดิมทีแรงบันดาลใจชื่อของจิไรยะนั้นมีต้นกำเนิดมาจากตำนานเก่าแก่ของจีนยุคซ่ง มันเป็นเรื่องราวของโจรที่ไม่ทราบชื่อที่แท้จริง แต่เป็นโจรที่กล้าหาญและมีพฤติกรรมคล้ายโรบินฮูด และเขาก็จะทิ้งตัวอักษรเอาไว้ในทุกที่ที่เขาปล้น โดยจะทิ้งคำว่าซื่อไหลเยีย อันนี้ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมเนาะ มันจะเป็นการออกเสียงภาษาจีนกลางนะครับ ตัวอักษรเหล่านี้จะแปลว่า ฉันอยู่ที่นี่ เมื่อตำนานโจรนั้นถูกสร้างเป็นนวนิยายในญี่ปุ่น มันก็มีองค์ประกอบของเวทมนต์ที่เปลี่ยนร่างได้ และเวทมนต์ของนินจาถูกเพิ่มเข้ามา ชื่อของจิไรยะในภาษาญี่ปุ่นในคันจิก็กลายมาเป็นตัวอักษรแบบนี้ พอแปลเป็นไทยก็จะแปลว่าเจ้าหนุ่มฟ้าร้อง จึงคาดเดาได้ว่ามันเป็นการเพี้ยนเสียงมาจากคำจีน และมันก็ตรงกับคำคันจิในภาษาญี่ปุ่นพอดีครับ ใช่แล้วครับ ซื่อไหลเยีย จิไรยะ พอเรื่องราวถูกแต่งจนเสร็จสิ้น ก็ได้มีการดัดแปลงนำไปใช้แสดงในโรงละครคาบุกิในปี 1852 โดยเรื่องราวของจิไรยะจะเล่าถึงเรื่องราวของขุนนางหนุ่มจากตระกูลโอกาตะที่มีความเชี่ยวชาญด้านคาถาแขนงศาสตร์คางคก และได้สู้รบเคียงข้างเจ้าหญิงทากเพื่อจะกำจัดปีศาจงูชั่วร้ายที่มายึดครองดินแดน แม่ฟังดูคุ้นหูจริงเลยเนาะเอาล่ะครับ มาฟังตำนานเมื่อ 200 ปีกันก่อนดีกว่า จิไรยะโกเกสึโมโนกาตาริ ซึ่งตำนานจะบอกไว้ว่า นานมาแล้วมีวิญญาณงูยักษ์ชั่วร้ายที่ออกอาละวาดออกล่ามนุษย์และแย่งชิงดินแดนญี่ปุ่น โดยมีจุดประสงค์ต้องการครอบครองทั้งประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้จำเป็นจะต้องเข้ายึดซึกิกาเกะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน3ตระกูลที่มีอิทธิพลทรงอำนาจของเมืองอิจิโกะและอีก2กลุ่มตระกูลใหญ่ก็คือโอกาตะและมัตสึระผู้สำเร็จราชการแทนรัฐบาลโชกุนนามว่ากันเลียวมิยุกิโนะสุเกะเป็นผู้มีส่วนสำคัญต่อแผนการของวิญญาณงูยักษ์ และวันแห่งโชคชะตาก็มาถึง เจ้าเมืองซึกิคาเงะซึ่งก็คือมิยุกิโนะสุเกะถูกวิญญาณงูเข้าจู่โจมโดยหากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเด็กหนุ่มนามโอโรจิมารุท่านเจ้าเมืองและผู้สำเร็จราชการแทนก็คงจะตายไปแล้วทำให้ท่านเจ้าเมืองซึกิคาเงะจึงเป็นหนี้ชีวิตของเด็กหนุ่มเลยได้รับเด็กชายคนนี้เอาไว้เป็นลูกบุญธรรม และในวันนั้นเองเป็นวันที่เริ่มผูกชะตากรรมของสามตระกูลเข้าด้วยกันเพราะท่านเจ้าเมืองนั้นหารู้ไม่ว่าโอโรจิมารุถูกวิญญาณงูยักษ์เข้าสิงซะแล้ว และเขาเป็นเพียงหุ่นเชิดตั้งแต่เริ่มต้น นั่นแสดงว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เจ้าปีศาจงูยักษ์นี้เป็นผู้บงการตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าวิญญาณงูยักษ์ได้ชักใยท่านเจ้าเมืองให้สังหารลูกทั้งหมดของเขา เหลือไว้เพียงโอโรจิมารุให้เป็นผู้สืบทอดไปเพียงคนเดียว เจ้าเมืองซึกิคาเงะซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน และโอโรจิมารุได้เข้าควบคุมรัฐบาล ซึ่งด้วยพลังอำนาจขณะนี้ เจ้างูจึงได้สั่งการให้ออกตามล่าตราประทับตระกูลอีก2ตระกูล ที่แต่ละอันตกอยู่ภายใต้การคุ้มครองของตระกูลโองาตะและมัตสึอุระ เอกสารที่มีตราประทับของ3ตระกูล จะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการสนับสนุนของรัฐบาลโชกุนในการจะยกกองทัพและกองทัพเรือ จึงทำให้มีอำนาจทางการทหารที่ยิ่งใหญ่ และด้วยการชักใยของเจ้าเมืองให้โน้มน้าวรัฐบาลว่า พันธมิตรของพวกเขากำลังก่อการรัฐประหารอยู่ เจ้างูปีศาจจึงหลอกล่อสองตระกูลใหญ่ให้เลิกผนึกกำลังกัน ก่อนที่จะตลบหลังกวาดล้างพวกเขาทีละตระกูล และโยนผู้สืบทอดทั้งสองตระกูลที่ยังเป็นทารกก็คือจิไรยะและซึนาเดะให้ตกหน้าผาไป แต่โชคยังดีที่ผู้วิเศษชื่อเซนโซโดจินได้ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ ซึ่งท่านผู้นี้ต่อมาได้กลายเป็นอาจารย์ของพวกเขา และคอยเลี้ยงดูพวกเขาตั้งแต่ยังเด็กๆ แถมยังช่วยสอนวิชาคาถาให้ทั้งคู่ ด้วยความที่ทั้งคู่มุ่งมั่นล้างแค้นให้กับตระกูล และต้องการกอบกู้เกียรติยศที่มัวหมอง ท่านอาจารย์เซนโซได้พร่ำสอนวิชาคาถาคังคกให้แก่จิไรยะ และสอนวิชาคาถาศาสตร์ทากให้กับซึนาเดะ แต่วิชาของพวกเขาจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบกันเอง โดยเวทมนต์งูของโอโรจิมารุนั้นจะชนะทางเหนือกว่าเวทมนต์คาถาสายคางคกของจิไรยะ ส่วนคาถาสายคางคกของจิไรยะจะชนะทางคาถาสายทากของซึนาเดะ แต่กุญแจสำคัญของการต่อกรเอาชนะโอโรจิมารุได้นั้น จะต้องอาศัยดาบที่ชื่อว่านิกิริมารุหรือดาบตัดคลื่น ซึ่งในศึกต่อสู้ครั้งแรก พวกเขายังไม่มีดาบนิกิริมารุไว้ในครอบครอง ทำให้การต่อสู้ของจิไรยะและโอโรจิมารุในครั้งนั้น โอโรจิมารุจู่โจมได้เฉียบขาดและสร้างบาดแผลจนทำให้จิไรยะบาดเจ็บสาหัส ทำให้จิไรยะพ่ายแพ้และต้องหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ก็ยังโชคดีที่ซึนาเดะมาทันเวลาและช่วยจิไรยะเอาไว้ด้วยคาถาทาก แต่ทว่าในช่วงเวลาที่เขาหนีเอาตัวรอด บาดแผลและพิษที่ได้รับก็ร้ายแรงพอจะทำให้จิไรยะพิการได้เลย ซึ่งมีทางเดียวที่รักษาได้ ก็ต้องใช้เลือดของหญิงสาวที่เกิดปีและวันเดียวกับเจ้างูยักษ์เท่านั้นถึงจะถอนพิษได้ และระหว่างการค้นพบดาบนิกิริมารุ จิไรยะและซึนาเดะได้เดินทางเข้าสู่จังหวัดอิจิโกะ พวกเขาได้พบเจอกับอายาเมะ ลูกสาวบุญธรรมของตระกูลซึกิคาเกะ ซึ่งในภายหลังจิไรยะได้พูดคุยกับเธอ เธอได้เล่าเรื่องราวชีวิตที่แสนเศร้า และบอกว่าเธอนั้นเป็นคนเดียวที่ถูกไว้ชีวิตให้รอดพ้นจากการฆ่าล้างตระกูลโอกาตะ และเมื่อจิไรยะได้รับฟังเรื่องราว จึงได้รู้ว่าเธอก็คือน้องสาวแท้ๆของตนนั่นเอง และอายาเมะก็ได้รับฟังเรื่องราวการต่อสู้ของพี่กับโอโรจิมารุ และรู้ว่าตนนั้นเป็นเพียงคนเดียวที่มีเลือดตรงตามคุณสมบัติที่เป็นยาถอนพิษของโอโรจิมารุได้ อายาเมะมั่นใจว่าจิไรยะและซึนาเดะนั้นสามารถแก้แค้นและคืนสถานภาพให้แก่สองตระกูลได้ เธอจึงสละตัวเองและใช้เลือดของเธอเป็นยาถอนพิษ อายาเมะจึงแทงตัวเองเพื่อสังเวยชีวิต ถึงเหตุการณ์จะเลวร้ายและเศร้าแค่ไหน จิไรยะก็ต้องจำใจใช้เลือดของอายาเมะผู้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข มาเป็นยาเยียวยารักษาพิษจากการต่อสู้ หลายปีผ่านไปในที่สุดทั้งจิไรยะและซึนาเดะก็เดินทางไปพบกับดาบนิกิริมารุที่หุบเขานรก หลังจากพบแล้วจิไรยะและซึนาเดะก็ได้เข้าต่อสู้กับโอโรจิมารุและต้นโอโรจิมารุจนจนมุม และขับไล่ปีศาจงูออกจากตัวเขาได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาก็ร่วมกันฟื้นฟูตระกูลของตัวเอง โดยโชกุนก็คืนสถานภาพให้กับสองตระกูลใหญ่ และจิไรยะยังขออภัยโทษจากโชกุนให้ปลดปล่อยโอโรจิมารุ แล้วจิไรยะก็ได้แต่งงานกับซึนาเดะและทุกคนก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่มันก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่โอโรจิมารุเป็นอดีตศิษย์ของจิไรยะด้วยนะ และเวอร์ชันที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับ ถูกประพันธ์โดยคาวาตาเกะชินชิจิ และถูกตีความใหม่โดยวาตานาเบะฮิซาโอะ เอาจริงๆพอฟังเรื่องราวแล้วมันก็ต่างจากการ์ตูนนิดนึงเนาะ ในการ์ตูนทั้งจิไรยะและซึนาเดะและโอโรจิมารุเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นสามนินจาในตำนานของหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระที่มีคำแปลของหมู่บ้านว่าหมู่บ้านที่หลบซ่อนอยู่ในใบไม้ โดยในช่วงสงครามนินจาครั้งที่ 3 พวกเขามีชื่อเสียงและได้รับการยกย่องว่าเป็นนินจาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น จิไรยะในการ์ตูนได้รับอิทธิพลมาจากนิทานที่เล่าเอาไว้เลย จิไรยะนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะของฤาษีคางคก บางก็เรียกเฒ่าคางคก เอ๊ะ เฒ่าคางคก เหมือนจะซ้ำกับของจีนไหมนะ ซึ่งจิไรยะจะเรียกตัวเองว่าปราชญ์คางคกแห่งภูเขาเมียวโบคุ และมีความสามารถในการเรียกคางคกขนาดเท่าภูเขา แม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงจากวิชาที่ใช้คางคก แต่ก็มีความชำนาญในวิชานินจาที่ทรงพลัง และทำงานเป็นสายลับ เขายังเป็นนักสู้ที่กล้าหาญและเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ เพราะถึงแม้โอโรจิมารุจะทิ้งโคโนฮะไป จิไรยะก็คงตามหาเขาตลอดหลายปี ความสัมพันธ์ของจิไรยะและซึนาเดะในการ์ตูนนั้น ซับซ้อนกว่าในตำนานเก่าแก่มาก แม้ว่าฝ่ายหญิงจะรับรู้ความรู้สึกของเขา แต่เธอก็ไม่สามารถยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองได้ จิไรยะจึงได้แค่ปกป้องเธอจากระยะไกล และเก็บงำความรู้สึกเอาไว้ภายในจิตใจ ในนิทานเก่าแก่นะครับ บอกไว้ว่าจิไรยะนั้นมีชื่อเดิมว่าโอกาตะฮิโรยุกิ บางตำนานบอกว่าเขามีพลังในการควบคุมน้ำและคลื่นลมได้อีกด้วย และก็ยังบอกอีกว่า อาจารย์ที่สอนวิชาคางคกขั้นสูงก็คือ วิญญาณของคางคกยักษ์ ส่วนของซึนาเดะก็มีบางเวอร์ชันบอกไว้ว่า ได้เรียนคาถามาจากวิญญาณของทากยักษ์ ส่วนโอโรจิมารุมีชื่อเดิมว่ายาชะโกโร เอาล่ะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อหาในคลิปนี้นั้นจะถูกใจแฟนๆการ์ตูน หรือคนที่ชอบตำนานเรื่องเล่าของญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหน ถ้าใครมีความเห็นหรือข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็เข้ามาพิมพ์มาแชร์มาบอกเล่าคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบและอยากติดตามเนื้อหาสาระดีๆ ก็ลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่กันได้ ส่วนคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไร ผมเองก็บอกไม่ได้เนาะ และพบกันใหม่ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ